ten step easy cooking ง่ายๆใน สิบ ขั้นตอน สวัสดีครับ ผมเต็งหนึ่งครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อ่านหนังสือ ท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ไม่ได้ไปญี่ปุ่นมานานแล้วนะครับ ก็อยากกลับไปอีก ก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยว ประเดิมเทปแรกนะครับ เราต้องมาทำอาหารที่ ทำให้เรานึกถึงที่ญี่ปุ่นดีกว่านะครับ นั่นก็คือ ShibuYa honey toast นะครับ แต่ว่าโจทย์ของเรานะครับก็คือ หนึ่งถึงสิบ นะครับ เรามีแค่ สิบ ขั้นตอนครับ เพื่อให้ทำ ShibuYa honey toast ให้สำเร็จนะครับ เรามาลองทำกันดีกว่าครับ ไป ส่วนประกอบที่ต้องเตรียมนะครับในการทำ ShibuYa honey toast นะครับ มีดังนี้ครับ ขนมปังแบบไม่ตัดแบ่งชิ้นครับ เนยเค็ม หรือว่าถ้าใครอยากชอบหวานๆนะครับ ก็สามารถใช้เนยหวานได้นะครับ สตรอเบอรี่ครับ กีวี และนี่ครับของโปรดผมเลย กล้วยหอมครับ น้ำตาลไอซิ่งครับ และนี่ครับพระเอกของเราครับ น้ำผึ้งครับ ช็อกโกแลต ไอศครีมครับ ถ้าใครชอบรสอื่นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ วิปครีม และของตกแต่งครับผม เปปเปอร์มินต์ วิธีการทำ ShibuYa honey toast ง่ายๆใน สิบ ขั้นตอน เริ่ม ขั้นตอนที่หนึ่ง อุ่นเตาอบทิ้งไว้นะครับ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาครับ ขั้นตอนที่สอง เจาะไส้ขนมปังนะครับ ให้เหมือนกล่องเพื่อเป็นฐานของ ShibuYa honey toast ครับ และนำไส้ขนมปังที่เราเจาะออกมานะครับ นำมาหั่นให้เป็นลูกเต๋าชิ้นพอดีคำครับ ขั้นตอนที่สาม หั่นเนยนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ และทาเนยตามส่วนต่างๆของขนมปังที่เราเตรียมเอาไว้ให้ทั่วนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยชอบเนยเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะยัดหรือว่าเพิ่มเติมลงไปตามความชอบของตัวเองได้เลยครับ ขั้นตอนที่สี่ นำขนมปังนะครับเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาครับ และใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาทีครับ ขั้นตอนที่ห้า ระหว่างที่เรารอขนมปังอบอยู่นะครับ เราก็มาหั่นกล้วย สตรอเบอรี่นะครับ และกีวีออกเป็นชิ้นๆครับ เพื่อเอาไปตกแต่ง ShibuYa honey toast ของเราครับ ขั้นตอนที่หก นำขนมปังนะครับออกจากเตาอบครับ จากนั้นนะครับก็เริ่มนำกล้วยสตรอเบอรี่กีวีนะครับ แล้วก็ขนมปังลูกเต๋าของเราเนี่ยมาใส่ลงในฐานของขนมปังที่เราเตรียมเอาไว้ครับ อันนี้สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ขั้นตอนที่เจ็ด ตักไอศครีมนะครับ วางลงบน shibuya honey toast นะครับ อันนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนรสชาติของไอศครีมได้นะครับ แต่นี่ผมชอบช็อกโกแลตนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นอันนี้แทน ขั้นตอนที่แปด ราดช็อกโกแลตนะครับ และตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับขนมของเราครับ ขั้นตอนที่เก้า อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพื่อให้เป็น shibuya honey toast อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือการราดน้ำผึ้งนะครับ เพื่อเพิ่มความหวานจากธรรมชาติครับ ขั้นตอนที่สิบ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการตกแต่งด้วยวิปครีมและผลไม้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ shibuya honey toast แสนอร่อยนะครับ ที่ทุกคนสามารถทำเองได้ง่ายๆใน สิบ ขั้นตอนครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือกดปุ่ม subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าใครนะครับที่อยากให้ผมทำเมนูไหนเนี่ยก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ
เลือดจริงสุดๆยังไม่เริ่มก็เลือดแล้ว
ถ้าจะทำให้ทุกอย่างมันเร็วนะครับ เฮ้ย มานี่นี่ มานี่นี่ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร Easy Cooking คือ ให้เพื่อนทำนะครับ เร็วเร็วเร็ว โอเค เสร็จแล้ว